สวัสดีค่ะ จากสวนลุงเสริมนะคะ วันนี้สวนลุงเสริมจะพามาดูการให้น้ำทุเรียนช่วงออกดอกนะคะ ว่าเราจะให้น้ำในลักษณะแบบไหน สังเกตไหมคะ ว่าทุเรียนพร้อมที่จะออกดอกแล้วอ่าตัวนี้เขาเรียกมะเขือพวงใหญ่นะคะ จากมะเขือพวงใหญ่มาถึงตัวนี้จะใช้เวลาสิบวันนะคะ ในช่วงเวลาสิบวันนี้เราจะงดการให้น้ำนะคะอ่าเพราะว่าทุเรียนของเราจะต้องผสมเกสร เราต้องการน้ำเชื้อของทุเรียนให้เหนียวที่สุด ให้ความหวานมากที่สุด และเข้มข้นมากที่สุดนะคะ ในช่วงนี้เราเลยต้องงดน้ำภายในสิบวันนี้นะคะ เราแค่โชยน้ำหน้าดินพอให้มันเปียกๆนิดเดียวนะคะ อย่าโชยเยอะ ถ้าเป็นดินทรายนะคะ ก็โชยพอประมาณนะคะ อย่าโชยเยอะเพราะว่าดินทรายเนี่ยการระเหยน้ำมันจะเร็วนิดนึงนะคะ เนี่ยช่วงนี้นะคะ พร้อมที่จะออกดอก เราต้องการที่จะมีน้ำเชื้อเยอะๆ เพื่อที่จะผสมเกสรให้ติดนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกมะเขือพวงใหญ่นะคะ จะใช้เวลาจากมะเขือพวงใหญ่ถึงดอกบานใช้เวลาสิบวันนะคะ ช่วงนี้ทางสวนเราก็จะงดน้ำการให้น้ำนะคะ แต่ถ้าหากเป็นมะเขือพวงเล็กนะคะ ตามมาดูนะคะ ว่ามะเขือพวงเล็กนี้เราการให้น้ำเราจะให้ในลักษณะแบบไหนนะคะ อ่ะนี่มะเขือพวงเล็กนะคะ อันนี้มะเขือพวงเล็กนะคะ การให้น้ำคือเราต้องให้น้ำกระแทกน้ำลงไปเลยนะคะ ให้เยอะๆนะคะ การให้น้ำของทุเรียนเราต้องให้เยอะแล้วก็ให้ปุ๋ยอาหารมันเต็มที่ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องการยอดด้วย ถ้าเราสามารถที่จะช่วงนี้ไอสามารถที่จะทำยอดได้ในลักษณะช่วงนี้นะคะมะเขือพวงเล็กเนี่ยค่ะ พร้อมยอดได้เนี่ยการติดของทุเรียนก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ติดสูงด้วยนะคะ เพราะว่าทำยอดนี้ได้ช่วงมันออกลูกเนี้ย ยอดมันก็จะไม่แตก แต่ถ้าหากเราทำยอดช่วงนี้ไม่ได้ มันจะไปแตกช่วงที่มันเป็นลูก แล้วก็มันจะสลัดลูกทิ้งหมดนะคะ มันก็จะไปเลี้ยงอาหารตรงยอดหมด เราก็พยายามทำตรงนี้ให้ได้ยอดด้วยนะคะ คือใส่ปุ๋ยรดน้ำให้เยอะๆที่สุดนะคะ แต่ช่วงมะเขือพวงเล็กช่วงมะเขือพวงใหญ่ขอโทษค่ะ ช่วงมะเขือพวงใหญ่เนี้ยคือเราต้องงดน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่งดน้ำเนี่ยรับรองว่าดอกทุเรียนเราจืดแน่เลยนะคะ การผสมเกสรก็จะติดยากนิดหนึ่งนะคะในช่วงนี้คือเราไม่ให้น้ำแล้วค่ะ ทางสวนลุงเสริมจะไม่ให้น้ำแล้วนะคะ จะงดการให้น้ำแล้ว เพราะว่าดอกกำลังจะบานนะคะ เราจะพามาดูนะคะ แต่ถ้าหากต้นหนึ่งมีสองรุ่นสามรุ่นนะคะ ทางสวนจะแนะนำนะคะว่าเราก็ประมาณดูนะคะว่าช่วงมะเขือพวงใหญ่กับช่วงมะเขือพวงเล็ก ตัวไหนมันเยอะกว่ากัน เพราะว่าต้นหนึ่งเราจะเอาอย่างทางสวนของเราต้นนี้มันจะมีอยู่สองรุ่นนะคะ แต่รุ่นแรกอ่ะช่วงมะเขือพวงเนี้ย มันเยอะกว่ามะเขือพวงเล็ก เราก็จะเลือกเอามะเขือพวงใหญ่นี้นะคะ เราก็งดน้ำค่ะ ไอ้มะเขือพวงเล็กอย่างเงี้ย เนี่ยมะเขือพวงเล็กของเรานะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นมะเขือพวงเล็กอย่างเงี้ย เราจะไม่สนใจเลยนะคะ อาจจะเอาทิ้งเลย เพราะว่าอย่างต้นนี้เราได้อยู่ประมาณสิบห้าลูกนะคะ เพราะต้นไม่ใหญ่นะคะ เราก็จะเลือกเอาตัวที่มันเยอะกว่า ไอตัวมะเขือพวงเล็กเนี่ยมันมีน้อยเราก็จะไม่ค่อยสนใจจะไม่เอานะคะ เราจะเลือกเอาตัวนี้ เพราะว่าถ้าหากเราให้น้ำตัวนี้มันก็จะจืดแล้วก็การติดของทุเรียนก็จะน้อยลงนะคะ เราก็เลือกเอาส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ อืม ตรงนี้เราก็กล่าวไว้ว่าเราจะเอาอยู่ประมาณกี่ลูกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตมาให้ดูนะคะ เนี่ยให้สังเกตนะคะ อันนี้คือพร้อมที่จะออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูในช่วงของมันติดลูกแล้วในช่วงของที่มันเป็นหางแงะเราจะให้ดูยังไงนะคะ พยายามกดติดตามและติดตามสวนลุงเสริมบ่อยๆนะคะ เราจะอัปเดตแล้วก็ทำตามที่สวนลุงเสริมบอกนะคะ ปริมาณและคุณภาพของทุเรียนภูเขาไฟก็จะอยู่ในที่มีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็มีเงินมีทองกันเยอะๆ ต้องทำตามที่สวนลุงเสริมบอกนะคะ วันนี้ทางสวนลุงเสริมขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ ในช่วงของมะเขือพวงถึงหางแย้ แล้วในช่วงหางแย้เราก็จะมาติดตามต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ